เริ่มที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ ได้แก่ มีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด4ท่านเด็กหญิงพันธนัน น้องน้ำว้าเด็กหญิงแพรวาน้องมีนเด็กหญิงกฤชพันธ์น้อง Muk เด็กหญิงพัชรมัยน้องพลอยรับรางวัลพร้อมกันเลยครับลูก ขอเสียงปรบมือดังๆกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ